สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการทำฟังก์ชัน Print Screen ที่อยู่ใน Power App นะคะ อันดับแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่ตัวโปรแกรม Power App นะคะ จากนั้นเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการสร้างฟังก์ชัน Print Screen ค่ะ หลังจากที่เข้ามาที่ตัวแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะคะ ให้ไปยังหน้าสกรีนที่เราต้องการสร้างฟังก์ชัน Print Screen ค่ะ จากตัวอย่างนะคะที่ทุกท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าในหน้าแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยมีปุ่ม Print Screen เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูการทำงานของปุ่ม Print ตัวนี้กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสร้าง ขั้นตอนการทำงานของปุ่ม Print Screen นะคะ ก็คือหลังจากที่คลิกที่ปุ่ม Print Screen เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องการให้ระบบแสดงหน้า Print ขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ระบบทำการซ่อนในส่วนของปุ่ม Print ที่เราคลิกเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ ในส่วนของขนาดหน้าสกรีนหรือว่าสีของสกรีนสามารถปรับได้ที่ด้านขวามือนะคะของ Pop up ตรงนี้นะคะ โอเค นี่คือการทำงานนะคะของฟังก์ชันที่เราต้องการ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ไปยังหน้าสกรีนนะคะ ที่เราต้องการสร้างฟังก์ชัน Print ค่ะ หลังจากที่เข้ามายังหน้าสกรีนที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการสร้างปุ่ม Print กันก่อนนะคะ วิธีการสร้างปุ่ม Print ก็คือเราจะไปที่ Insert ที่อยู่ด้านซ้ายมือค่ะ คลิกเข้าไปที่ Insert จากนั้นทำการค้นหาไอคอน Print หรือว่าปุ่ม Print ก็ได้นะคะ ตามที่เราต้องการเลยหลังจากที่เราได้ปุ่ม Print มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จากนั้นให้ทำการจัดตำแหน่งของเขาค่ะ และด้านขวามือสามารถปรับสีได้นะคะตอนนี้นะคะเราก็จะได้ปุ่ม Print มาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าปุ่ม Print ตัวนี้ยังไม่สามารถทำงานได้นะคะ ถัดมาค่ะ เราจะมาทำการกำหนดคำสั่งนะคะ ให้ปุ่ม Print ตัวนี้สามารถทำงานได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ คลิกที่ปุ่ม Print ก่อนนะคะ จากนั้นไปที่ด้านซ้ายมือค่ะ เช็คด้านบนตรงนี้ให้เป็น On Select ค่ะ หลังจากที่เป็น On Select เรียบร้อยนะคะ ถัดมาด้านขวามือตรงนี้จะแสดงคำว่า False ให้เราลบคำว่า False ออกค่ะ แล้วใส่คำสั่ง print ลงไปนะคะ พิมพ์คำว่า print ลงไปนะคะ ระบบจะแสดงคำสั่งขึ้นมาให้เราเลือก เราก็สามารถเลือกคำว่า print ตรงนี้ได้เลยค่ะ ด้านหลังของคำว่า print นะคะ เราจะเพิ่มวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดลงไปค่ะ เพื่อที่จะได้สมบูรณ์นะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ตัวไอคอน print หรือว่าปุ่ม print ของเราสามารถทำงานได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็สามารถที่จะลองทดสอบตัวฟังก์ชันได้นะคะ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เราคลิกเข้าไปที่ปุ่มหรือว่าไอคอน print แล้วเนี่ย บนหน้าสกรีนของเรานะคะ จะมีรูปภาพหรือว่าตัวไอคอน print อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะแสดงนะคะ ดังนั้นเราจะเพิ่มเงื่อนไขเข้าไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อเวลาที่เรากดไอคอน print ตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะได้หน้าสกรีนที่สวยงามนะคะ ไม่มีตัวปุ่มติดมาด้วยนะคะโอเค ย้อนกลับมาที่หน้าสกรีนของเรานะคะ จากนั้นค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาคลิกที่ปุ่ม Print กันก่อนนะคะ จากนั้นไปเลือก Property Drop Down ที่อยู่มุมซ้ายบนนะคะ ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปที่ Property Drop Down ตรงส่วนนี้นะคะ จากนั้นเลือกเป็น Visible นะคะ เลือกเป็น Visible Visible จะอยู่ด้านล่างสุดเลยตรงนี้ หลังจากที่เราเลือก Property Drop Down เป็น Visible เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเลื่อนมาด้านขวามือ ตรงนี้เราจะเจอกับคำว่า To นะคะ ให้ลบคำว่า To ออกนะคะลบคำว่า to ออกค่ะ จากนั้นเราจะใส่คำสั่งลงไปนะคะ ให้พิมพ์คำว่า not ลงไปค่ะ not วงเล็บเปิดตามด้วย parent นะคะ แล้วตามด้วย dot ค่ะ printing นะคะ สุดท้ายใส่วงเล็บปิดลงไปค่ะ จะได้เป็น not วงเล็บเปิด parent dot printing และวงเล็บปิดค่ะ หลังจากที่เราใส่คำสั่งลงไปที่ property visible เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราจะทำการทดสอบค่ะ คลิกที่ปุ่ม Print หรือว่าไอคอน Print นะคะ จากนั้นสังเกตที่หน้าสกรีนค่ะ จะเห็นได้ว่าตัวไอคอนหรือว่าปุ่ม Print ของเราเนี่ย มันได้ถูกซ่อนไว้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เวลาเรา Print ออกมาเนี่ย มันก็จะได้ไม่ติดตัวปุ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการสร้างนะคะ ในส่วนของปุ่ม Print นะคะ หรือว่าฟังก์ชัน Print นั่นเอง ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ